โอ้ย บ้านนอกไม่มีไฟข้างนอกเนาะ กำลังทอด โคราชกะแมงเมี่ยงครับ อะไรวะ ว้าย เสียงฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง แมงอะไรนะ กระชอน มึงจะมาเร็วได้ไงได้ เอาไปไว้ทางไหนนั่น ปลาร้าอยู่นั่น
ไหน ยังไม่ได้ มึงได้ยินแต่เสียงกระทะ
โซ่โซ่ ให้ทำงาน วันนี้ไปไว้ในบ้านให้กูด่า อันนี้ปลาร้าทอด เอาไปไว้ในบ้านให้ด่า เอาไปหลายๆ เพราะว่า เอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีก
โอ้ เดี๋ยวพวกมึงก็กินอีกเด้ พวกเนี่ย
ไม่จบ จะทำยังไงล่ะ กูทอดอันนี้อยู่ ทำไงล่ะ มันยังไม่แล้ว <laughs> ว้าย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เอาน้ำมันไปไว้กูยัง อะไร 40 กูถามว่าน้ำมันมึงไว้ไหน ไม่ใช่หมายถึงเรา 40 เด้อ ฉันไม่กินดอก <laughs> โอ้ย ฝนมาแล้วเด้อ หุ่นน่ะ คึมๆ เลย แค่นี้ก่อน มาแล้ว มาจริงๆ แล้วนี่